สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ก็เป็นเวลาเช้าของช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ สัปดาห์ก่อนนู้นผมเคยพาคุณผู้ชมไปเก็บเห็ดนะบนภูเขานะครับ แต่ว่าไอ้เห็ดที่ได้มานั้นตอนนั้นมันก็เป็นอะไรนะ เป็นเห็ดตะไคร้เห็ดข่าเห็ดมันปูอะไรเนี่ยนะแล้วเราก็มาทำกับข้าวกินกันก็ ก็รสชาติดีอยู่นะ แต่ว่า คุณผู้ชมก็รู้ว่าไอ้เห็ดที่เป็นราชาของเห็ดในประเทศไทยเนี่ยมันก็คือเห็ดโคนใช่ไหม และเห็ดโคนเนี่ยมันก็จะมาออกในช่วงเวลานี้แหละ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมา ตามหาเห็ดโคนกัน นะไม่รู้จะได้อะไรเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาล่ะตอนนี้ผมก็อยู่กับน้าออนนะ
จ้ะ
น้าออนแล้ววันนี้เราไปหาเห็ดโคนเนี่ย
จ้ะ
ธรรมดาแล้วเห็ดโคนมันจะขึ้นอยู่ตามไหน
ขึ้นตามแถวร่องน้ำแถวดงกล้วยนะจ้ะ
เป็นร่องน้ำ อ๋อ
มันจะขึ้นประจำขึ้นทุกปีเลยจ้ะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้เป็นที่ที่เราหาประจำ
จ้ะ มันจะขึ้นทุกปี
ทุกๆปีเราก็จะมาเดินเดินดูตามนี้
จ้ะ
อ๋อขึ้นประจำที่
ขึ้นประจำทุกปีจ้ะ
อ๋อ
นี่นี่จะมาดูที่เดิมว่าจะขึ้นหรือเปล่าค่ะ
<coughs>
จ้ะ
อ๋อเดี๋ยวไปดูที่เดิม
จ้ะ
แล้วสมมุติว่าที่ใหม่ๆล่ะเรามีวิธีสังเกตไหมว่าเอ๊ะตรงนี้เห็ดน่าจะขึ้น
มีจ้ะ เราที่ที่จะไปหาเนี่ย เราต้องทิ่มดูว่ามันมีปลวกไหม
อ๋ออ๋อเขาถึงเรียกเห็ดปวกไง
จ้ะ จ้ะ ถ้าทิ่มดูแล้วมีปลวก แล้วมันก็จะขึ้นทุกปีจ้ะ ถ้ามีปลวกอะ
อ๋อคือถ้ามีปลวกเนี่ย ค่อนข้างจะเจอ
จ้ะ เจอทุกปี
แล้วแล้วถ้าเรามองตามรังจอมปลวกอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ผลไหม
บางครั้งก็ก็มีจ้ะ ถ้ามีจอมปลวกมันก็จะมีปลวกก่อขึ้นตามๆนั้นจ้ะ
อ๋อถ้ามีจอมปลวก อืมเอาละโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราลองไปหากันนะออนนะไม่รู้ได้เท่าไหร่โอเค
จ้ะ จ้ะ
อ่านี่เดี๋ยวเราก็ จะไปหาเห็ดละ นอน
จ้ะ
ไปทางไหน
ไปทางนี้จ้ะ
นี่เรามาแต่เรียกว่าเพิ่งจะสว่างเลยนะ
จ้ะ
หกโมงเลยมาสายกว่านี้ไม่ได้
จ้ะ มาดูที่เดิมที่ขึ้นปีกายเนี่ยจ้ะ
อ๋อนี่คือที่เดิม
จ้ะ
อืม
เนี่ยมัน
อ่า
เนี่ยเจอแล้วจ้ะ เจอ แต่ว่ายังไม่ไม่โต
อ๋ออันนี้อ๋อนี่มันดอกเล็กใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ ยังเล็กเกินไป
จ้ะเนี่ย
งั้นแสดงว่า ไอ้ที่พวกนี้เราก็ต้องเก็บเป็นความลับเหมือนกันเลย
จ้ะ
<laughs> อ๋อเนี่ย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  มืดเลยเดี๋ยว แต่ว่าธรรมดาแล้วถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อตอนช่วงฝนตกๆนี่มันจะยังไม่ไม่โผล่ใช่ไหม
จ้ะ
มันต้องให้ฝนหยุดก่อนใช่ไหม
จ้ะ เดี๋ยวต้อง เราต้องที่แรกเราต้องเปิดไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเก็บ
อ๋อ
เนี่ยถ้าแก่เนี่ยมาดูเนี่ยมาดูดิ
อืม
เนี่ยกำลังขึ้นหัวเล็กๆดิ
โอ้เห็นนิดเดียวเนี่ยนะ
จ้ะเนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย
อ๋อ อ๋อเพิ่งเพิ่งจะงอกๆนิดเดียว
ขึ้นจะค่ะ
แล้วถ้าอย่างนี้เราเก็บได้ไหมเนี่ย
เก็บได้แล้วจ้ะเก็บเลยไหม
เก็บได้แล้ว อ๋อนี่นี่นี่อันนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว
คนจะค่ะต้องแค่หัวกระเจียวจะพอ
อืม อืม
แล้วก็ให้
นี่นะ
จริงๆไม่เหยียบแบบนี้เนี่ย
โอ้นั่น นั่นเป็นดอกแล้วด้วย
มาไปแก้ผ้า
โอ
คนเก็บคนไปเก็บเลย
้ โอ้โห
สวยๆ
โอ้โห
อืม
บางวันเดินไม่เจอเลยนะเดินทั้งวันไม่เจอเลย
อืม อันนี้วันนี้โชคดีเจอเร็วนะเนี่ย ก็คือที่เจอเร็วก็เพราะว่าเป็นที่เดิมที่เราเคยหานี่แหละ
จากที่เราไปเจอไว้
อืม
ไปขุดดูปวกมีปวกไหม
อืมโอ้นี่ไงอ๋อเนี่ยคือนี่คือปลวก
จ้ะเนี่ยปวกเป็น
เนี่ยมันจะเป็น
เนี่ย
จอมปลวก
เชื้อราแบบนี้แล้วแก
อืมนี่นี่นี่
มัน มันจะเป็นเชื้อราก่อนก่อนมันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็น
ไหนดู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 
ปลวกแบบนี้ก่อนมันจะเป็นรูแบบนี้
อ๋อก็คือเชื้อเห็ดนั่นแหละ
ไปเก็บเก็บด้วยลูก
ครับเชื้อเห็ดเนี่ย
นะที่เขาเรียกเชื้อเห็ด
แต่ก่อนก่อนมันจะเป็นเนี้ย ไอ้รังปลวกที่มันเป็นเนี่ยมันมันยังไม่เสียไงแต่นี้มันโดนฝนโดนน้ำมันกลายเป็นเชื้อรา
อื ม เนี่ย นี่นี่
นี่ดอก
อ๋อก็เป็นก้อนเลยนะ
ครับมันจะเป็นก้อนแบบคล้ายๆ
อื
เชื้อเห็ดทั่วไปเลยแต่
ม อืมแต่นี่มันธรรมชาติของมันอยู่ในปลวก
นี่นะครับมันจะเป็นแบบ
อ๋อ
แบบนี้
เก็บด้วยลูก
ไอ้ก้อนนี้เราต้อง ต้องรักษามันไว้ใช่ไหม
คือปีปีหนึ่งเนี่ยมันถ้าเกิดเราปีนี้มันขึ้นแล้วปีหน้าเราปีหน้าเราถึงว่าเราจะเอาออกเนี่ยปีหน้ามันก็จะมีเชื้อ
อืม อืม เหรอแล้วถ้าถ้าถ้าเราเอาอีเชื้อนี่ไปโรยๆตามบ้านเรามันจะขึ้นไหม
เป็น มันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลยมันถึงเพาะไม่ได้ไงเห็ดโคน นี่ดู นี่นะอันนี้เป็นดอกดอกตูมใหญ่แล้ว โอ้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะเนี่ย
ต้องหาหาไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเดี๋ยวหาไปเรื่อยเดี๋ยวเราโอ้โหนี่แสดงว่า ตรงนี้ถ้าเรียกว่าเดินไปเรื่อยๆก็
โอ้โห
โอ้น่ะมันขึ้นเงี้ยไปหาผลเพิ่มเปิดไปเรื่อยๆ
ล้อไปเหยียบ เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นๆ
อืมโอ้นี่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  โอ้โหนี่มันแหล่งเลยนะเนี่ย อันนี้ดูแล้วห้ามถามว่าที่ไหนนะไม่บอก <laughs> อืม ก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเยอะอยู่แหละ โอ้แล้วก็อยู่ตามแนวริมคูน้ำนี่ตลอดจริงๆนะ
มันบางที่บางพื้นที่ถ้าเกิดแบบชุ่มน้ำจัดๆมันก็จะขึ้นเหมือนกัน
อืม ทางฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอันเล็กๆนะ
จ้ะ
เล็กๆนี่เราเอายังหรือว่ารอก่อน
ถ้าเจอแล้วเก็บเลยเพราะว่าคนมาเจอเขาก็เอาเลย
ไม่มีใครรอนะ
จ้ะไม่มีหรอก
<laughs> ก็คือเรียกว่ารอไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามัน
จ้ะ
มันมันมีค่าแหละอ้าวว่ากันตรงๆกว่าจะไปถึงคนกินจริงๆอ่ะ ดีไม่ดี ห้าหกร้อยนู่นแหละ
จ้ะ
อ๋อเวลาเก็บแล้วก็แซะดินขึ้นมาเลย
จ้ะ
โอ้แต่อันนี้ดีนะเนี่ย ดินมันไม่
ดินไม่แข็ง
ไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวด้วย
จ้ะ
คือที่ดินก็จะติดน้อย
จ้ะ
ถ้าแบบนี้นะนี่ คือแบบนี้เนี่ยก็จะเกาง่ายหน่อย
จ้ะ
อ่า คุณผู้ชมชอบแบบนี้ไหม ชอบไซส์ไหนอะไรยังไง อืม ก็เราก็จะแซะกันไปอย่างนี้แหละ
จ้ะแซะไปเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
นี่รถใครเข้ามา
ได้ยินเสียง เอางี้ ถ้าสมมุติว่าระหว่างที่เรากำลังเก็บอยู่เนี่ยนะ
จ้ะ
แล้วมีคนอื่นเข้ามา
แย่ง
จริงป่ะ
แย่งกันเลยครับ
คือไม่มีการว่าฉันเจอก่อนอะไรก่อนอย่างนี้เหรอ
ไม่มีครับไม่มีคือว่าถึงว่าจะมีเชือกล้อมไว้หรือว่าจะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าของ
จ้ะ
โอ้ เพราะงั้น อ่า นี่คือคือสาเหตุที่ว่าทำไมถึงต้องออกมาให้เร็วที่สุดนะ เราออกมาตั้งแต่ เอ่อ จริงๆพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะ
จ้ะ
อ๋อ นี่คือ อันนี้จะต้นใหญ่ๆหน่อย อ๋อ คือถ้ารากมันลึกเราก็ต้องกดไปลึกๆกันนะ
ครับ
ไม่งั้นขาดหมด
มันจะเป็นแบบเนี้ยถ้าเกิด
อืม
ขาดมันจะเป็นแบบนี้เลยมันจะเสียราคาเลยบาง
อืม อ่า อ่า ใช่ใช่ ก็คือต้นมันขาดใช่ไหม
ครับ
อื
เนี่ยมันจะเปรียบเทียบกันเงี้ยถ้าเกิดว่ามันหัก
ม อืม อืม
ก็อันเนี้ยช่วงนี้ถือว่าช่วงนี้มันเป็นดอกหักเนี่ย
อืม
แต่ตัวเนี้ยมันยังอยู่เนี่ยบางบางทีคนซื้อมันติ
อ๋อ อ๋อ
ผมกดราคาเรา
ว่าดอกหักดอกขาด
ครับ
เอาจริงๆแล้วแสดงว่าตรงนี้ เอาเข้าจริงก็ ก็ต้องมีคนรู้หลายคนสิ เขาถึงได้ไม่แย่งเก็บได้อะ
มันก็ส่วนน้อย
จ้ะอันมีบางบางคนเขามาก่อนเขาก็เจอก่อนนะเขาค่อยมา
อ๋อถ้า อ๋อ
เขามาเจอทุกที
ถ้าเกิดเราไม่ฟุกเจอถ้าเกิดเขามาเจอก่อนเรามาทีหลังเราก็อด
อืม
ไม่งั้นก็บางเจ้าก็ถึงกับเอาเชือกล้อมเลย
แต่ก็เท่านั้นนะ
เป็นเป็นรั้ว
ไม่เกี่ยว
ไม่งั้นบางบางบางเจ้าก็เอาเต็นท์มากางนอนเฝ้าเลย
อ่า เออ ถ้าอย่างนั้นน่าจะได้ อ๋อ แสดงว่าเอาเข้าจริงๆแล้ว ต่อให้เราออกเช้าไง แต่ในความเป็นจริงอาจจะมีคนออกมาหาตั้งแต่ดึกๆเลยก็ได้
จ้ะ
ใช่ไหมเพราะเห็นว่าบางทีตีหนึ่งตีสองยังหาเห็ดกันอยู่ก็มีนี่
จ้ะ
บางบางทีบางเจ้าเนี่ยถือว่าเรามาเจอก่อนเนี่ยแล้วเจอก่อนเขาอีก
อืม
แต่ว่าเขามาเจอ
อืม
ไม่เกินคือว่าเราผมมาเจอก่อนแม่ผมมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแม่
ที่หลัง
อืม
ผมเจอทีหลังผมอะประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่นี้เราจังหวะเรามาชนกันจริงๆ
อืม อืม
เวลาสมมติว่าเราจะเก็บอะ
อืม
บางสองเจ้ามาชนกันเงี้ยมันต้องแย่งกัน
อืม ก็ต้องแย่งกันนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะ แต่แบบนี้น้าออนมันก็มันไม่เหมือนกับที่ป่าดิ ที่ป่าเนี่ยมันคนมันจองกันได้นะ
จ้ะ
ใช่ไหมที่ขึ้นเขาอ่ะ
ที่ป่าเขาไปนอนเฝ้าเลย
คน
เออ
เขาไปกางเต็นท์นอน
จองกันเขานอนเฝ้า
อันนั้นคือบนเขาเนาะ
จ้ะที่เขามูสิ
อันนั้นคือเขานอนเฝ้ากันได้
จ้ะ
อ้าวแล้วอย่างเราลงทุนนอนเฝ้านี่เขาก็ยังแย่งอยู่ดีป่ะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเราเฝ้าอยู่เขาไม่กล้ามาแล้ว
อ๋อ
แต่เขาไม่มาแย่ง ถ้าเราเฝ้าอยู่
เฝ้าแล้วก็เขาจะมีเขตอ่ะอาณาเขตอ่ะ
เนี่ยคือ
ว่าฉันกันเท่านี้นะ
อันนี้ถ้าเราเจอแล้วนี่ไม่ได้เฝ้า ถ้าเขามาเขาก็เอาเขาเขาก็เอาของเขาเขาก็เขาเจอ
อืม นี่อ่ะอันนี้จะเป็นแบบ แบบบาน ว่ากันตรงๆแบบบานนี่คือมันก็จะราคาถูกกว่าถูกปะ
จ้ะ
เพราะบานแล้วใช่ไหม
จ้ะ
อันไหนคือดีสุด อย่างนั้นเอาหยิบให้ดูหน่อยแบบไหนคือที่เรียกว่าราคาดีที่สุด
นี่จ้ะ
อย่างนี้นะ
นี่อย่างนี้จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อน
จ้ะ
อ่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแบบที่ดีที่สุด
จ้ะ
เพราะว่ามันเป็นไงดอกใหญ่แล้วแล้วก็ยังตูมอยู่
ดอก จ้ะ
นะไอ้ที่ตูมอยู่แต่ยังเล็กๆก็ยังไม่ดีเท่า
จ้ะ
นะอันนี้คือเกรดดีสุดคือแบบนี้
จ้ะแบบเนี้ยแบบที่หวาง
อ่านี่นี่นี่อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยดีสุด
ตัวหวาง เนี่ยดีสุดเลย
อืม อันนี้แพงสุดแน่นอน
นี่มันบานโรยจะโรย
อ่าก็คือบานก็คือใกล้ใกล้โรยแล้ว
จ้ะ
แต่ก็ยังดีอยู่แหละมันก็คือยังกินอร่อยอยู่เหมือนกันนะเห็ดโคนเนี่ยยังไงก็ดีแหละ ปีหนึ่งก็ได้กินกันแค่ครั้งเดียว
จ้ะปีหนึ่งมีหนหนึ่ง
ถ้า ปีหนึ่งมีหนเดียว ที่สำคัญก็คือยังไม่มีใครสามารถเพาะมันได้
ส่วนน้อยว่าได้คือว่ามัน
อืมอืม
มันเป็นขี้ปลวกอะรังปลวกที่ว่าปลวกมันทิ้งแล้วอะ
อืม
ทิ้งร้างแล้วที่ว่ามันย้ายไปทำรังใหม่
เออ
นี่แหละที่ว่ามัน ที่ว่ามันหาบางเจ้าเนี่ยบางคนที่ว่าเข้าใจกับการเพาะปลูกของมันก็ ก็เพาะได้
มีเหมือนกันใช่ไหม
ครับ
อืมแต่น่าจะน้อยมากๆก็อันนี้แหละนะที่มันเป็น
ก็ส่วนน้อย เนี่ยครับที่มันเป็นเชื้อ
ก้อนเชื้อมันเลยแหละ
ครับนี่
อืม
นี่ออกมาจะเป็นแบบนี้
อืม
รังมันทั้งหมดเลย
อืม
นี่เนี่ยเวลามันขึ้นตรงนี้จะออกขาแบบนี้นี่
อืม
ถ้ามีปลวกที่ตรงไหนมีปลวกเราก็มาดูตามที่มันเคยขึ้นอ่ะ
คือ
มันก็จะขึ้นทุกปี
อืม อันนี้ก็น่าจะเป็น อันนี้มันเป็น
มันเป็นรังแบบที่ว่า
มันเป็นรังปลวกหรือว่ามันเป็น
มันเป็นรังเลยครับ
มันเป็นรังปลวกอะเนอะ
ไม่ใช่ ที่แรกมันจะเป็นปลวกก่อน พอพอปลวกก่อตัวแล้วมันจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
แล้วมันก็จะก่อขาขาขึ้น
อืมอ๋อก็คือ
ที่แรกมันจะเป็นปลวกก่อนเนี่ยจะเป็นรองปลวกก่อนเป็น
ก็คือเป็นรังปลวกอย่างนี้ก่อน ก็คือไอ้พุนๆเนี่ยไอ้รูพุนๆทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นรูที่ปลวกมันมันอยู่นั่นแหละ
จ้ะ จ้ะ
ทีเนี้ยแล้วหลังจากนั้นเชื้อเห็ดมันถึงจะลามเข้ามาตามรูนี้
จ้ะ
นะแล้วมันค่อยขึ้นเป็นดอกของมันอย่างนี้อันเนี้ยเนี่ยขึ้นออกมาอย่างนี้ ซึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้แหละใช่ไหมที่เขาถ้าจะเลี้ยงเนี่ยก็ต้องเอาตรงนี้แหละไปใช้แน่
จ้ะ
มันก็ต้องเพาะปลวกอ่ะถ้าเกิดจะเลี้ยงถ้าเกิดจะไอ้เพาะเห็ดเห็ดโคนอ่ะก็ต้องเพาะเพาะปลวก
นะ เออเออ
ควบยางเหยียบเหยียบเห็ด
ก็คือต้องเลี้ยงปลวกได้
ครับตัวอ่อนมันจะเป็นแบบนี้ นี่หัว แต่ไม่รู้สายพันธุ์มันเป็นยังไงนี่
อ่า ก็คืออีปลวกพวกนี้แหละนะ
นี่
อืม อ๋อ แสดงว่าคือเอาแต่เชื้อไปก็ไม่ได้ ต้องเอาปลวกไปด้วย
อันนี้ก็ไม่ทราบ <laughs>
นะ <chuckles> จริงๆมันน่าจะมีความระบบเป็นพึ่งพาอาศัยอะไรกันบางอย่างอ่ะ เออ เราอาจจะยังไม่รู้กลไกนี้มันเท่าไหร่
ต้องเอา
อันเนี้ยเอาไว้อีกประมาณสักคืน
อ่าไหนนะไหนนะ
คืนหนึ่งก็น่าจะได้
อ๋อ คือถ้าอย่างนี้มันเล็กเกินนะ
ครับ
ก็ต้องจำเป็นต้องปล่อยไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ คืนเดียวก็รู้เรื่องแล้วมั้ง เห็ดนี่มันโตเร็วเหมือนกันเนาะ
ก็คืนเดียวนะประมาณนี้
อืม
แต่ปล่อยไว้คืนสองคืนก็บางคนบางทีเจ้าอื่นมาเจอก็
ก็หาย
จะหายหมด <laughs> แต่ส่วนใหญ่บางเจ้าบางคนส่วนน้อยที่จะที่จะปล่อยไว้แบบนี้
<chuckles> อืม เล็กน้อยเอาหมด
จ้ะพอเขาเจอแล้วเขาก็จะขุดหมดเลยเขาใช้เสียมขุดเลยนะ
อืม อืม
ตรงนี้จ้ะ
คือไม่ค่อยๆแซะเลยแหละ
จ้ะ
ไม่แซะแบบเราด้วย
อืม
เขาขุดเป็นเป็น
แบบเนี้ยจากป่ารกๆอย่างเงี้ยขามเตียนหมด
<chuckles> เอ๊ะแล้วไอ้นี่นี่คือตั้งใจแยกไว้หรือเปล่าเนี่ยนอน
มันก็ต้องแยกเวลาขาย
ตรงจุกนั้นมีมีตรงตรงนี้ อันนี้มันยัง
ไม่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 หมายถึงกองเห็ดกองเนี่ยที่
จ้ะ
ทำไมไม่เอาไปใส่กระป๋องอะหรือว่ามันคนละ
มันบานแล้วตอนนี้มันทับกับมันเละ
เดี๋ยวมันมันกลัวจะทับนี่จ้ะยังไม่เก็บกลัวมันทับกัน
อ๋อ คือถ้าเห็ดบานเนี่ยเวลาทับทับไปเนี่ยดอกมันจะเละ
ทับกัน จ้ะ
ควรจะแยกไว้
จ้ะ
อ๋อและอีกอย่างมันก็เหมือนเป็นการแยกเกรดไปในตัวด้วยนะ
จ้ะ
เหมือนเป็นการคัด นี่โอ้โหคุยคุยเปิดเปิดดูเดี๋ยวเจอแน่นอน
จ้ะ
นี่อันนี้
ถ้าวันนี้เราเก็บแล้วพรุ่งนี้เรามาดูอีกเดี๋ยวมันก็ขึ้นตามตัวอีก
อ๋อ
ดอกเล็กๆมันอะที่ยังไม่ได้โผล่จากดินนะ
เออเออที่ยังไม่โผล่ที่เรายังไม่เห็นนะนะ
จ้ะ จ้ะที่ยังไม่ได้โผล่นะเดี๋ยวมัน
อืม
มันก็ขึ้นมาอีก
เจอทีนี่ก็เรียกว่า จะเรียกว่าโชคก็ไม่ถูกนักนะ เพราะว่าเราเราก็ต้องเดินหานะ
จ้ะเดิน
มันไม่ใช่ว่าโชคดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเออความคุ้มค่าของมันก็คุ้มแน่แหละ
บางวันเดินหาทั้งวันเลย
เพราะว่า ถ้าเจอโลนึงมันก็เกินค่าแรงขั้นต่ำต่อวันแล้วอะ
จ้ะ ที่เจอแล้วถ้าคนอื่นมาเจอเขาก็ต้องขุดหมด
อืม
เขาขุดหาใหม่อีก
อืม โอ้อันนี้สวยนะเนี่ย ดินมันก็ต้องเป็นดินแบบนี้ด้วยนะ ค่อนข้างที่จะร่วนๆหน่อย
จ้ะ
ถ้าดิน เหนียวๆนี่ไม่น่าขึ้นมั้ง ดินเหนียวๆขึ้นไหม
เมื่อคืนจ้ะ
นะ ธรรมดามันจะอยู่กันเยอะขนาดนี้ไหม
บางชุดมันจะเยอะกว่านี้จ้ะ
อ๋อเยอะกว่านี้ก็มีเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้มันยังน้อยเนี่ยยังไม่เยอะจ้ะ
อ๋อ อ๋อเยอะกว่านี้ก็เคยเจอมาแล้ว
จ้ะแปดโลแปดโล
ชุดจุดเดียวนะ
จ้ะ
ก็คือจุดเดียวก็คือหมายว่าเป็นแนวยาวไปเนี่ยเดินไปเรื่อยตรงเนี้ย
ยาวไปเลยจ้ะ
ทีเดียวแปดโลเลย
จ้ะ
โอ้ เหมือนถูกหวยเลยนะ
จ้ะ
อืม เวลาเราเจอกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ย ก็คนในครอบครัวก็ต้องตามกันมาช่วยกันเก็บนะ
จ้ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวช้า <chuckles> โอ้โห นี่ ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ ให้ดูกระป๋อง นี่ก็จะครึ่งกระป๋องแล้วนะเนี่ย อย่างต้นกล้วยเนี่ยมันจำเป็นไหมว่ามันจะต้องขึ้นแถวๆต้นกล้วย
ไม่เกี่ยวครับ มันคือขอให้มันมีแค่รังปลวกอะเนี่ยรังสีขาวๆมีตัวปลวกที่มัน
ไม่เกี่ยว อ๋อ อืม
ทำรังแล้วมันทิ้งรังไว้
อืม
แล้วมันแยกไปทำรังอื่น
แสดงว่าเวลาเราดูเนี่ยดูดูปลวกเป็นหลักมากกว่า แทบจะเรียกได้ว่าโตอยู่ใต้ดินซะเป็นซะส่วนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ครับเนี่ยมันมันจะขึ้นแบบนี้กว่ามันจะโผล่ถึงดินเนี่ยโผล่พ้นดินเนี่ยมันถึงจะเป็นดอกแบบนี้
เออ เออ ใช่ คือขามันอยู่ในดินมันมายาวแล้วอะ แต่กว่าจะพ้นตูมไม่เห็นบนดินนี่มันมันถึงต้องแซะกันดูนะ บางทีมองมองจากข้างนอกก็ดูไม่ออก เราจะรู้ได้ไงว่าเนี่ย เวลาเนี่ยควรออกไปหาเห็ดได้ละ น่าจะมีแล้วอย่างเงี้ย
ก็ดูว่าฝนตก พอฝนตกมันจะขึ้นจ้ะเทศกาลกินเจมันจะขึ้นเยอะ
เออ อ่า ก็คือเรียกว่าตั้ง
เป็นชุดหนึ่งเป็นชุดแรกก่อน
ก็เรียกว่าตั้งแต่กลางเดือนตุลาไปเนี่ย
จ้ะ
ก็คือเริ่มออกออกมองมองดูได้แล้วเนาะ
จ้ะ
อาจจะมีเป็นชุดแรกออกมาแล้ว
นี่จะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว
เหรอ อ๋อ อันนี้คือตอนนี้ที่เราถ่ายกันเนี่ย คือเข้าปลายเดือนละ
นี่จะใกล้จะหมด จ้ะใกล้จะหมดแล้ว
ปลายเดือนตุลาแล้ว น่าจะใกล้หมดแล้ว ปีนี้เมื่อเทียบกับปีก่อนเนี่ย ปีนี้น้อยกว่าปีที่แล้วไหม
ปีนี้
เออ
น้อยกว่าจ้ะปีที่แล้วเห็ดเยอะ
นะ คือปีนี้ฝนมันตกเยอะมาก
จ้ะ
พอฝนมันตกเยอะไปนี่เห็ดมันก็คือไง มันเน่าหมดไหม
จ้ะ
เออ แล้วออนเดี๋ยวชุดนี้ก็ไม่ต้องไปขายใครที่ไหนนะ
จ้ะ
ขายผมนี่แหละ
จ้ะ
<laughs> น่าจะเป็นชุดท้ายๆแล้วแหละของปีนี้
จ้ะ
คือหมดฝนเมื่อไหร่ก็คือไม่มีเห็ดแล้วแหละ
จ้ะ
อ่ะนะออน
จ้ะ
วันนี้ก็ได้แค่นี้นะ นี่
จ้ะวันนี้ได้แค่นี้
อ่าเท่าที่เห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูใหม่ ดอกที่ยัง
นะ เดี๋ยววันอื่นเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันใหม่อีกรอบนึง
จ้ะ
เผื่อมันจะมีมาเพิ่มอีก
จ้ะ
โอเค ก็งี้เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่า
จ้ะ
อ่ะ นี่กลับมาบ้านแล้ว
ก็มาถึงบ้านแล้ว
นอน เดี๋ยวชั่งน้ำหนักดู อันนี้คือที่เราไปหามา
จ้ะ จ้ะ
เมื่อตะกี้
จ้ะ
แต่อันนี้คือที่มีคนไปหามาเมื่อคืน
จ้ะ
นะ ก็เดี๋ยวชั่ง อ่ะ ดูที่ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ อ่ะ ชั่งได้ ชืบ อ่า โลครึ่ง
จ้ะ
ประมาณโลครึ่ง อันนี้ชุดนี้สำหรับที่ไปหามาเมื่อเช้า เดี๋ยวดูในกระบะนี้ด้วยว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ชุดนี้จะได้น้ำหนักเท่าไหร่ อันนี้ได้โลเก่งหนึ่งขีด
จ้ะ
เมื่อกี้โลครึ่ง
จ้ะ
อืม อ่ะ หลังจากเราได้เห็ดมาแล้วปุ๊บ
เราก็มาเกาลูก
ต้องมาเกาก่อน
จ้า
ก็คือเอาดินออกนั่นแหละ
เอาดินออก เกาเอาดินออกจ้ะ
อ่า นี่
อย่างนี้
อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่นะ
เกาดินออกก่อน
ก็คือใช้มีดค่อยๆปัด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 ออก
จ้า จ้า
อืม อันไหนที่มันไม่ดีก็
มัน กินไม่ได้ก็ตัดออก
เอาออกไป ไอ้ตรงก้านเล็กๆข้างล่างๆเนี่ยมันก็เอาออกไป
เอาออกจ้ะ
อืม
อย่างนี้แหละ
อันนี้ช้ากว่าตอนเก็บเห็ดอีก
จ้า
ไอ้ <laughs> เกาเนี่ย
ช้า เนี่ย
เออ
มันได้ตัดออกด้วยเกาด้วย
คน เออ คนที่มัน
จ้า
มัน ถ้าสมมุติว่าซื้อเห็ดแบบไม่เกาก็ราคานึงนะ เออบางทีเราสั่งให้เขาเกาให้ด้วยเนี่ย
จ้า
เนี่ยมันช้านะ เกาไม่เป็นก็มันจะหายหมด
หายแล้ว
<laughs> เกาเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้
จ้า
นี่ ก็จะขาวๆ แต่ว่าก็ยังไม่ได้นะ ก็ต้องไป เดี๋ยวเราไปแช่เกลือล้างเอ่อ
ไปล้างแช่เกียร์
ล้างแช่เกลืออะไรอีกหน่อย
จ้า
เอาละครับ หลังจากที่เราเกลาเห็ดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันดีกว่า ทำเป็นอะไรง่าย อาหารสิ้นคิด ทำเป็นผัดกะเพราเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปทำกินกันครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูสิ้นคิดของเรานะ ผัดกะเพราเห็ดโคนนะครับ เรื่องกรรมวิธีในการทำนี่ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากอยู่แล้วนะครับ ผัดกะเพราใครๆก็ทำเป็นอยู่แล้วนะ แต่มันเด็ดตรงนี้ ตรงเห็ดโคนนี่แหละ เดี๋ยว จะมาลองชิมดูนะครับว่า เห็ดที่เราเก็บมาสดๆนะครับ เพิ่งเก็บเมื่อเช้านี้เลยนะ แล้วเราก็มาทำทานตอนสายๆเลย รสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ อืม กรอบมาก สมกับเป็น ราชาเห็ดของประเทศไทยจริงๆนะ เห็ดโคนนี่ เมนูง่ายๆก็อร่อย อืม ข้าวสวยร้อนๆสักจานนี่คือใช่เลยละกัน โอเค งั้นแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมไปตักข้าวมากินเลยดีกว่านะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไป สวัสดีครับ